น้องมุก donate พี่ด้วย
แล้วว่ะ
คีมุก donate พี่เลยนะ ไม่เหมือนน้องแถวๆนี้แม่งไม่เคยสนใจใยดี channel กูเลย
เฮ้ย หาห้องไวไปปะเนี่ย
ทำไม
แน่นอนนี่เล่นกับพี่เจมส์ การหาห้องไวเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วแม่งหาห้อง3 ชั่วโมงไอ้สัตว์คลิปนี้แม่ง 3 วิ
จริงเหรอคลิปไหนวะ3 ชั่วโมง
<laughs>
ไม่รู้พี่ช่างมันเถอะ
แล้วพูดทำเหี้ยอะไร
ผมทำนี่พี่อะไรวะช่างมันเถอะไม่เล่นเนี่ย กูจะพูดอะไรของกูเนี่ย
มากินน้ำแป๊บครับ
กินด้วย
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวดราม่า comedy ครับผมการที่ ตัวร้ายเว้ยคุยกับพระเอกเว้ย ตัวร้ายบอกพระเอกว่าแกจะไม่มีวันได้เธอไปหรอกพระเอกก็ถามว่าทำไมล่ะ ตัวร้ายก็ตอบว่าเพราะกูชอบมึง
โอ้ รู้สึกเสียวซ่าน ตรงเส้นเอ็น
เอ็นขาใช่ไหมแบบวันนี้ไปวิ่งมา
ใช่แล้วพี่เมื่อวานไปวิ่งผม เจ็บหนักจริงๆ
ยอด <sighs> นี่ได้เล่นแล้วเหรอ
เฮ้ยไวผิดปกติวะพี่แต่คนเล่นสัก 92,000 อ่ะวันเนี้ย
92,000ก็เฮียแล้วกูเห็นอยู่ว่าหมื่นกว่า
92,000 นี่3โลกนะรวมกัน
ถามโลกเข้ามา โลกอื่นคนเล่นเยอะขนาดนั้นเลยวะโลกไหนวะจะวาร์ปไปเกิด <laughs> คนเล่น12,000คุณผู้ชม ยังเป็นเกมที่คนเล่นเยอะขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ 12,000 เองเหรอ
เยอะมาก12,000ครับผมจากตะกอน40,000
เหี้ย หาห้องไวกว่า 40,000 อีก <laughs> จริงๆนะเว้ยวันนี้หาไวจริง
เออจริงอันนี้จริง
วันนี้หาไวจริง
จริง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 เรื่องจริงเรื่องจริง
ฉันทนจากไหล
เฮ้ยแต่ว่ามีแต่คนโหวต not recommend เกมนี้ครับผมเรียกได้ว่ากระแส not recommend สูงมาก เพราะว่าเกมมันเล่นหาห้องยากสัตว์
ผมเกิดตรงบ้านเล็กนะครับทุกคน
Shelterwood นะครับเป็น map ที่ ต้นไม้กลาง map ครับผมซึ่งเป็น map ที่ผมพูดได้เลยว่ามันจูไม่ได้เว้ยข้างหน้านั้น เห็นคอเด็ดอยู่ลำไร กำลังเดินเข้าไปอ้าวเดินเลี้ยวเดี๋ยว ฆาตกรเป็นไรอ่ะ
ห้องวีอยู่ห้องเล็ก บ้านเล็กครับ ห้องวีอยู่บ้านเล็ก
กูเจอละกูเจอละ
เราว่าน่าจะเป็น Trapper Trapper ใช่
ไม่แน่ใจ
Trapper เห็นพี่ละเล่นกับพี่อยู่
ดีมาก แล้วแค่ด่านนี้แม่ง ยากนะผมไม่ชอบเลยว่ะ เฮ้ยหายเลย หลุดเหรอนี่ก็หลุดเหรอ
หลงครับ ไม่แพงครับฆาตกร
มันวางแถบนะผมไปแก้ดีกว่า
ไอ้แม่งไปไหนแล้ววะ
มาเดินตามพี่ไปนะ
เฮ้ยโดนครับไม่แพงแต่โดนแล้วครับผม อ้าวสวัสดีนะไว้เพื่อน
พาใครมา
เฮ้ยมันกลับไปเอาคนแก้แถบพาเพื่อนมารู้จักเป็นเพื่อนใหม่ ไม่พบไม่เจอกันนานแล้ว เป็นเวลาเนิ่นนานจ้ะ ใครปั่นอยู่อ่ะเพื่อนมาหา จะเป็นเช่นไร
เฮ้ยทำลายแถบทิ้งแม่งจะทุเรศปะวะ
ทำเลย
ลาก่อนแถบที่รัก
เฮ้ยเฮ้ย GW ทำไมลากมาทางนี้แล้วเพื่อนเรากำลังฮิวอย่างมีความสุข
เฮ้ย ทางกูว่ะ ไม่ใช่
ขอฮิวอย่าง
เดี๋ยวนี่จามเหรอ
ทำไมอ่ะ
จามได้น่ารักมาก
ขอบคุณพี่เป็นคนน่ารักพี่รู้อยู่แล้ว
ล้อเล่น
แต่ชมเยอะพี่เขินนะ
เฮ้ยคนรู้จักหรือเปล่า
พี่รู้ว่าคิมชอบพี่แต่ว่าต่อให้คิมชมพี่ยังไงพี่ก็ไม่ได้มันไม่ใช่ พี่ไม่นิยมชนช้าง
ตอนแรกเขาชอบตอนนี้เริ่มเกลียดแล้วครับ
พี่นิยมทำเหมือง
<laughs>
เมืองเพชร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 
รุนแรง อ๋อเมืองเพชรโอเค
เออเมืองเพชร อุ้ยเครื่องระเบิดคุณผู้ชม
เล่นกับเพื่อนอยู่นะ ไอเต้ยปะเนี่ย
ให้เพื่อนเล่นไป นั่นเล่นกับเพื่อนอยู่จริงๆ
ไอเต้ยมี leader ด้วยเหรอวะ
ตรงนั้นมันบ้านวีไม่ใช่เหรอ
ไม่บอกเธอของแบดรูม
เออตอบเป็นเพลงนะ
ทันปะวะ
ต้อง body block ไหม ผมคิดว่าต้องแหละแต่ว่ามันจะหลุดแล้ววะ ยังไงก็มี Iron Grasp ปะไม่ก็ปากฉีก
โอ้ส่องไม่โดนเลยอ่ะ
ว่าจะ
เราไม่โดนเหมือนกัน
กากไง คือเต้ยกากไง
ไอ้เหี้ยไม่ใช่สองคนเลยนะ โคตรจุก
โอ้
เอาทำไมมึงไม่ดึงอ่ะเต้ย
ไม่ได้พี่
เต้ย เต้ยมันจะไล่พี่เต้ยมันอยู่ตรงนั้นพี่ตีตนไปก่อนก็ได้
เฮ้ยอะไรวะ
อ้าวเต้ย
เฮ้ยปั่นว่าว
อ้าวทำไมเต้ย
ดอกเฟล
เต้ยรอมันวางแถบแต่เต้ยก็เข้าไปดึงเต้ย เต้ยต้องเข้าไปจากด้านหน้าเต้ยเออสวยงามเต้ย
ไปทุกคนไปทุกคนไปทุกคนไปฉันยังอยู่
ทุก
ฉันยังอยู่
คนนี่นับรวมกูปะเนี่ย
นี่ไงแล้วกูก็จะนอนเว้ยแล้วกูก็จะนอนแทนทุกคนเว้ย อ้าวพี่เจมส์ทำไมพี่อยู่ตรงนี้อ่ะพี่เจมส์
ใช่มึงเหรอ เพราะพี่หล่อมากค่ะ เออเพิ่งดูซานแบรี่มาตอนนี้ติดคำพูดพี่ซานมาก
รถหลุดเฉย เต้ยอยู่ไหนวะมีบอลปะเนี่ย
ไม่บอกปล่อยให้งง
เออไม่รู้เลยเฮียดังชิบหายฮิวดิมึงฮิวดิ มีเซฟแชร์นี่หว่า
เจ็บเองก็เยียวยาตัวเองครับผม
<laughs> เอาเด้เอาเด้เอา
ไอเต้ยเต้ยไอเต้ยเรามาหากันเราไม่คิดจะฮิวให้กันเลยเหรอ
หาคนต่างฮิว
คือแม่งมาเจอกันพี่แล้วแม่งก็ฮิวเองเว้ยไม่ให้ด้วยแหละ
มันไปวางแท็บตรงไหนมาวะเกมเมื่อกี้ตอนที่มันไล่พี่อะพี่อยากรู้อะ แต่ตรงนี้จุกได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมมันเป็นสองหน้าต่าง
ผมแก้แล้วผมแก้แล้ว ผมแก้แล้วนะ
ทำไมเพื่อนล้มอีกแล้วอะทำไมเพื่อนช่างอ่อนแอเหลือเกินอ่อนแอจนเกินจะเข้าใจ คือเราพูด skill ปากได้แค่ไหนก็ได้ครับเพราะเขาไม่ได้อยู่ใน Discord เราเว้ยเราจะปากดีใส่เขาแค่ไหนก็ได้แล้วผมเชื่อว่าเขาไม่รู้จักผมเขาไม่มีทางดูย้อนหลังของผมแน่นอนหรือเขาไม่ได้ฟังผมอยู่แน่นอนเว้ย นะ skill ปากแค่ไหนก็ได้
พูดงี้พูดขนาดนี้พี่ไม่ด่าพ่อเขาไปเลยล่ะ
พี่ไม่ได้เป็นคิมนะเว้ยอย่ามาคิมได้ไหม
อะไรละอะไรละ
ทำไมคิมทุกคนต้องแย่เหมือนคิมด้วยวะ
โอเคครับ เต้ยเราควรไปไหม
ไปรอช่วยเพื่อนดิ อ๋อไม่อยู่เหรอแล้วใครจะรอช่วยเพื่อนตอนมันวางแถบอ่ะ วางเสร็จ
เต้ยเก็บก่อนโอ้โหเต้ยดีมาก
ไปเพื่อน ไปเพื่อน
โอ้สวยงาม
1,000 ไปดิเพื่อน นี่พี่เจมส์นะครับก็มันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วครับที่พี่เจมส์จะเล่นเก่ง
ก็แบบพี่เจมส์พี่จะไปเทรดให้แบบมีแทงหลังนะครับพี่
ต้องเทรดด้วยเหรอ
ปลดแท็บปลดแท็บ
ถ้าเกิดต้องเทรดนี่ก็เยอะไป
เฮ้ยมีแท็บตรงนี้โอ้โหกูเกือบเหยียบ
ปลดดีปลดดีปลดดีก็บอก
เดี๋ยวทำไมเพื่อนล้มไม้น่าเกลียดอย่างนั้นล่ะเพื่อน
เดี๋ยวมันทำลายเสาแทนอะ
เพื่อนจะใช้สองไม้เลยเหรอเพื่อน
ไอ้เหี้ยไม่เหยียบแท็บได้ไงวะ
คือเพื่อนมึงล้มไม้น่าเกลียดมาก มึงล้มไม้ได้หยาบคายมาก ไอ้เพื่อนสารชั่ว
ที่หน้าที่ผมคือปั่นไฟ
คุณผู้ชมเห็นมันเห็นไหมครับไอ้ที่เขายืนรอล้มไม้เขาไม่จูไม่อะไรเลยเว้ย เป็นอะไรที่สิ้นเปลืองไม้โดยใช้เหตุมาก
มันแทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะพี่
และไอ้แมปส้นตีนนี่เป็นแมปที่มีไม้เยอะโคตรๆไปเลยครับผม
ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ไม่หมดนะ
ใช่ครับแมปเยอะมากเยอะกว่าบัตรเราอีกครับ
<laughs>
ใช้เปลืองได้ขนาดนี้ก็
กูเครียดเลย
น่าจะ มีไม้ไม่พอเล่น คือแล้วมึงก็มาเล่นตรงนี้ต่อ โอเคเลยเพื่อนเพื่อนทำดีแล้ว
ผมดิสกับดักมันอันที่3แล้วจ้ะจะอันที่2อยู่มัน3อันอยู่ข้างๆเนี่ย
แล้วคือแม่งก็ลากมาใส่กูอีกแล้วอ่ะคือสองรอบแล้วครับคุณผู้ชมนะที่เขาพามาหาผมเว้ยแล้วเขาก็เล่นไม้แบบเล่นคนเดียวหมดแมปเว้ย
ยาวไป
ไม่เหลืออะไรให้กูแล้วอ่ะ
<laughs> เหลืออะไรให้กูแล้ว
คือแบบไม่เผื่อว่ากูจะต้องโดนตีอะไรเงี้ย คิดว่ากูเก่งไงคือกูโดนไงคือมึงเล่นไม้ มึงจะเล่นไม้ได้เปลืองขนาดนี้ คิดดูดิคุณผู้ชมผมไม่ใช้ไม้ผมยังวิ่งได้นานกว่าแม่งเลยอ่ะ อย่างไรเราก็ได้เครื่องหนึ่งอ่ะ body block หลุดหลุดหลุดจริงหลุดจริงไม่ติงนาง
เอ้ย
กูกำลังคาดหวังอะไรอยู่วะ
<laughs> คาดหวังอะไรอยู่วะ
หัวร้อนมากคุณผู้ชมไอสารชั่วนั่นแม่งดูมันขอดูโปรไฟล์กี่ชั่วโมง
เฮ้ยโอ้โหเทรดแล้วกับโปร
ไม่วิ่งแล้วงอน
หลบไปหลบไปหลบไป เอาแล้วไงกู
ผมโกรธมาก
หาเรื่องเอง
ผมโกรธจริง
ผมว่าผมแก้ตัวนะ
แล้วกูขอโทษขอโทษกูขอโทษ
ๆโอ้โห โอเคถูกต้องแล้วที่เพื่อนเล่นแบบนี้เพราะเพื่อนมันแค่131ชั่วโมง
ไม้ไม่มีวะน่าจะโดนนะ
โอ้โหหัวร้อนจริงอะเนี่ย ไอ้คิมมีไม่มีแทงหลังนี่
ใช่แล้ว
คิมสัญญาว่าพี่จะไม่ทิ้งคิมแน่นอน ไม้ฝั่งเนี้ยหมดไปหมดแล้วคุณผู้ชม
เออจริงนะ
ฝั่งโน้นมันก็ไปล้มเพิ่มอีก2ที่ สรุปแมปเนี้ยแม่งมีไม้ประมาณ10กว่าอันแม่งล้มคนเดียวไปแล้วประมาณ เยอะบ้านเล็ก1กลางแมป1ตรงนี้อีก2 แล้วที่ไหนที่กูไม่รู้อีก
เดี๋ยวได้ไม่มีคนเอาบล็อก
เยอะมากครับคุณผู้ชม
กำลังวางแล้ว
พิมพ์ไม่ทันว่ะมันหลอก
ทันหลอก โอ้โหมา3คนนะโอ้โหเขาว่าแฟมว่ะ เต้ยยังไงน้องรัก น้องรัก เฮ้ยเขามาเทรดกูอ่ะโอ้โหน้ำตากูจะไหล
เฮ้ยเอ้ยเขาเล่นโอ้เริ่มเขาเรียกว่าเป็นการแก้ตัวครับเหมือนฟังกูด่าอยู่
เออเขาฟังพี่ด่าอยู่ อ่ะเต้ยมาฮิวกันดีกว่าเต้ย
ไหน
ไปหาที่ฮิวกันดีกว่าไม่ใช่ตรงนี้ว่ะไม่ใช่ตรงนี้ว่ะ
รู้สึกมันกำลังเดินมาเว้ย
เอ้ยยังไงอะ
มัน
เต้ยมาทางซ้ายดีกว่าล็อกหลบ
เอางง
นี่
หลงไปดิเจอสะบัดเมาส์หลงไปดิ
อยู่ดีอยู่ดี อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
หลงไปดิเจอสะบัดเมาส์ใส่ครับ
ตรงนี้ก็พอแล้วตรงนี้ก็พอแล้วพี่เขาจุกอยู่
อ้าว
จุกไม่ล่ะมันหลงพี่ไปแล้ว
อ้าวเหรอ
พี่สะบัดเมาส์ใส่ไปทีดึงงงเลยตีเลยป้ายครับ
เย็ดแค่หายเลย
แน่นอนจริงๆเจมี่นี่มันวันนี้ครับฟอร์มเขาพูดเลย
แต่ผมโคตรเยอะเลยเกมเนี้ย
ปั่นไฟใช่ไหม
ช่วยเพื่อน ไม่ช่วยเพื่อน
อ๋อ
โอ้ย
กูดึงแล้วมาแล้ว4 คนนะสามหรือ4 คนนะ จากเสา
อันนี้99บอนี่
นั่น
เฮ้ย
เอ้า
มันเพื่อนได้ตายไปแล้วไม่ต้องไปรอช่วยนะปั่นเลย
จริง
ตายแล้วเหรอพี่
ใช่ใช่แกช่วยหนึ่งรอบพี่ช่วยหนึ่งรอบแล้วมันขึ้นเสาอีกมันจะเหลืออะไรอ่ะ
รอมันไปแล้วบ๊ายบาย
มันมีเครื่อง99อยู่หน้าประตูอะ
เห็นแล้ว
ป่าวะไม่มีนี่มันเกมที่แล้ว
มีพี่มีอยู่เครื่องหนึ่งตรงในป่ามันก็ป่าทั้งแมปนี่หว่า
พี่กดแล้วเจอ 99เครื่องหนึ่งก็บอกเดี๋ยวพี่หาประตู
ผมเจอเครื่องหนึ่ง
กดเลย โหประตูอยู่ตรงเพื่อนอะเปิดประตูตรงข้ามเพื่อนดิ
อ่ะเดี๋ยวผมเปิด
เฮ้ยกูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วกูจะถึงแล้วประตูข้ามเพื่อนนะ
พี่วิ่งสวนมาเปิดประตูตรงเพื่อนอยู่อะ
ไม่ใช่
ไม่เห็นฆาตกรก็ไปทางไหนวะ
มันอยู่ฝั่งเนี่ยฝั่งเพื่อนเนี่ย
ผมแล้ว ว่าไงเพื่อน
ถ้าโดนบีบก็ออกเลยระวังโนวันอย่าเล่นเสียงนะมีโนวันเปล่าไม่รู้นะเราไม่ได้เล่นกับคนรู้จัก
โอเค
คุณผู้ชมว่ามันเดินกลับมาทันผมว่ามันอาจจะทันวะ คิมมึงซน ออกเลยนะคิมไม่เสี่ยงนะกูเสี่ยวโนวัน
เดี๋ยวรอเสียงมา
ทางนี้แน่นอน
หายยาวเลยว่ะ ปกปกโอ้เต็มเลยไป
เอาเงินของงบ400กัน
โอเค
ก็
เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ
ไปละรอเห็นหน้ากันรอเห็นหน้ากันขอ250แต้ม นั่นวางแท็บคุณผู้ชมวางแท็บทางโน้นครับวางแท็บ
เฮ้ย เห็นเธอเดินมาไกลๆไม่รู้ว่าเธอเป็นใครไปไอ้สัตว์เอ้ยโชคดีพี่
นี่วางปั๊มแท็บวะปั๊มแท็บก็มาวะ
โอเค
ปั๊มแท็บก็มาครับผมคุณผู้ชม ไม่ยอมเดินมาด้วยครับ